สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันที่เก่าเหมือนเดิมนะครับ พามาเบิ่งลูกกบพี่น้อง สวยงามเลยพี่น้องเสมอกันดีขนาด <laughs> ตรงมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ยี่สิบเก้า สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ส่วนลูกกบอันนี้ก็เกิดวันที่ยี่สิบเก้า สิงเอ่อกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะพี่น้อง นี่คือลูก ลูกหวกมาหาลูกกบอายุหนึ่งเดือนพี่น้อง นี่คือหนึ่งเดือนเป๊ะนี่นี่ ลูกกบนับตั้งแต่ วันเอาวางไข่นั่น วันที่เขาวางไข่นะครับนี่ เขาเอิ้นวางไข่บ่ วันที่เขาออกไข่มานะครับอายุหนึ่งหนึ่งเดือนพอดีนะครับสวยงามบ่พี่น้องคุณ อักซากอยู่พี่น้อง ประมาณสองพัน สองพันนี่แหละถึง สองพันถึงถึงสามพันนี่แหละพี่น้องคิดว่านะ โดยดูกาด้วยสายตาพี่น้องเขาว่าท่านใหญ่ คันแน่เขาสิเต็มไม่นี่ดอกผมว่ากสิบ่ละ กสิกสิอันละพันนี่ละกสิบ่เกินสามพันพี่น้องนี่ กำลังงามพี่น้อง กำลังหัดกินเนี้ยนะครับ กินเนี้ยว่าท่านเป็นดอกนี่ให้ นี่ให้อาหารครั้งที่สองเลยนี่พี่น้อง ครั้งแรกให้หมู่บ้านนี่ เมียนบ่ ให้หมู่บ้านน้ำแรง เมียนบ่เมียนอยู่ให้หมู่บ้านน้ำแรงแล้วตอนเช้า ตอนเช้าว่าให้ นะครับ พอฝนตกนะครับก็เรียกว่าให้เขา ก็เลยให้มากินตอนนี้แหละพี่น้องนี่ ช่องก็เพิ่งได้หัดกินอาหารครั้งที่สองนี่พี่น้อง ผมว่ามันอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีเลยพี่น้องเห็นว่าสมบูรณ์ดีว่าพี่น้องว่านั่น ตัวอ้วนตัวมีตัวจ้อยก็มี แต่ว่าถึงกับจ้อยบ่มีได้พี่น้องหางเขารุดหมดหลายเห็นว่านั่น ตอนตักขึ้นมาไม่มีหอกเด้ หอกไปใส่หมดบ่ <laughs> สงสัยเขาเรียกสมุเลย <laughs> พี่น้อง สวยงามบ่พี่น้องนี่อนุการอนุบาลลูกก๊อดเออลูกกบนะครับ ลูกกบอายุหนึ่งเดือนนี่ นับตั้งแต่ นับได้ออกจากไข่นะครับ ตัวนั้นใหญ่เด้อตัวเห็นบ่พี่น้อง เริ่มเริ่มสิกินเขาได้ตัวหนึ่งใหญ่ก็ใหญ่เหมือนกันนะมันบึ้มบึ้มได้อพี่น้องอันนี้ตัวหนึ่งใหญ่ก็ใหญ่ได้เหมือนกันบึ้มบึ้มเด้อ เขาบ่เห็นนะครับเขาบ่เห็นว่าเขาตัวใหญ่แต่ว่ามันสิซ่อนอยู่ในหันหมูใหญ่นะครับ จากนั้นก็แตกใส่ซั่นเด้อนี่ อันแตกใส่ก็ต้องฟ้าวรีบนั่นออกเด้อนี่ เฝ้าเฝ้าแยกออกนะครับเขาบ่แยกออกเขาก็สิกินกันนะครับ ตอนนี้ท่านกินกันนี่นี่ นี่รสชื่นดี ทืนดีนะพี่น้องตอนนี้ทืนดี ฝนตกว่าให้เงี้ยนะครับ จำไว้เด้อพี่น้องให้ก็ให้น้อยๆอย่าให้หลายให้พ่อเขาบ่ บ่กัดกันนี่นะครับ อย่าลืมให้ยาเขาพร้อมเด้อพี่น้องการอนุบาลลูกลูกกบใหม่ๆนี่ เขาจะกินเงี้ยดอกกินเงี้ยท่านเป็นนะครับแต่ว่าเขาก็ให้อยู่เขาอย่างน้อยๆนะครับ อย่าให้หลาย อันนี้ผมเริ่มให้หลายเลยนี่นี่มันเท่าเกียงดินได้นี่พี่น้องเห็นว่าซ้ำนี่ก็ได้ ค่อยๆกินไปเรื่อยนะครับค่อยหัดกินไปเรื่อยนะครับ กำลังกินเป็นนะครับ คันกินเป็นเนี่ยกึบกับกึบกับข้าวเดียวเบิดเลยเด้อพี่น้องนี่อันนี้กินพันเป็นนี่ซื่อนะครับ สังเกตได้พี่น้องคันกินเป็นข้าวเดียวบ่บ่โดนนะครับ อีกสามมื้อถ้าเบิ่งได้คันบ่เสียผมหมดเลยเด้คันเราให้ซ้ำนี่ นะครับ เราต้องให้เขาแบบเสมอเสมอแบบนี้เลยพี่น้องเห็นสิมี กาวาอยู่หนากบน้อยนี่วิธีการให้อาหารนะครับ หนากบน้อยแต่ละตัวนี่ให้ไม่มีอาหารอยู่เบื้องหน้าเขานะครับ เห็นบ่ตัวนี้ มีหอดอยู่ใต้ขาสามเม็ดเห็นบ่ ตัวนี้คือกันมีอยู่หน้าสี่เม็ดเห็นบ่พี่น้อง ตัวนี้อยู่หน้าหลายเม็ดนี่หกเม็ดเจ็ดเม็ดเห็นบ่นี่ตัวนี้อยู่หน้าก็มีเห็นบ่พี่น้อง นั่นกินนะครับเลยเห็นบ่ตัวนี้อยู่หน้าก็มีกองกลุ่มอยู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ว่ามีเลยนี่ <laughs> เขาหากินเองนี่ครับนี่ นะครับ สังเกตนะครับให้อาหารเขามีหลาย ให้มีอยู่หนาแต่ละตัวให้ได้นะครับพยายามให้มีนะครับ ตัวนี้เขาหากินบ่ทันเป็นบ่ทันเป็นนั่นไปแล้วมีแล้วมันเห็นบ่เขาติดเจาะย่อไปแล้วพี่น้อง นะครับ นี่คือการให้อาหารลูกกบน้อยนะครับ เพื่อนๆก็ว่าเอ้าคือบอกตาเลี้ยงเก่าแท้ เลี้ยงกบก็มีแต่ให้อาหารมันตอนแล้ว กับดูแลรักษาบ่มันเจ็บบ่ป่วย คันให้อาหารดีดูแลรักษาบ่เจ็บบ่ป่วยดีก็ใหญ่ไว้ ได้ขายไว้นะพี่น้อง คันเราเห็นว่าบ่ให้อาหารบ่ให้ดูแลรักษาดีก็เด็ดสมอเลยนะครับ การเลี้ยงกบก็คือการให้อาหารดูแลดูแลรักษาเขานะครับให้ความปลอดภัยเขานะครับ อันนี้ก็ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์กับช่างนกหนูปูปิงว่ามาไก่เลยมีงูเขาทีนึง ผมมาสอมซับออกแล้วพี่น้อง <laughs> งูมาใส่บัวงูปลาหน่อยนะครับ อ้าวไหนไดโนเสาร์ขึ้นมาเลย ติดมานำครับว่านั่นเขาจะนำไดโนเสาร์เลย เห็นบ่พี่น้องง่ามมันเลยอีกสองมือสองบาทเออตัวละบาทได้นี่เออตัวละสองบาทได้นี่ซ้ำนี่พี่น้อง ตัวนี้มันละบาทอยู่ข้าวเดียว มาเกินสามหมื่นเลย นี่หนึ่งเดือน อายุเดี๋ยวนี้หนึ่งเดือนนี่พ่ท่านพ่อ พ่ท่านนี่ หนึ่งเดือนห้าวันนี่ว้าไงเลยเด้อพี่น้องนี่ มูลนั่นก็สิใหญ่กันมูลในน้ำก็ใหญ่กันนั่นมูลที่ผมพาไปเบิ่งมาหันนะครับ หนึ่งถ้าหนึ่งเดือนอันนี้หนึ่งเดือนเต็มเลย เกิดยีบเก้า มือนี่ก็ยีบเก้าพอดีนะครับ สวยงามมากพี่น้องเอาเอาคลิปนี้ก็เอาท่านนี้เนาะพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าเด้อ ปลูกต้นตะไคร้ลืมซับตะไคร้ด้วยพี่น้องกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ